ความแค้นอยู่ที่ใด เก็บเอาไว้ใช่จะหายแค้นสะสมไว้ สมสวงแน่นแล้วลอกมาทีละแผ่นแก้แค้นกันทีละคน ไม่เป็นไรขอกันกินมากกว่านี้ แต่บัดนี้ขอคืนทั้งดอกและต้น เช่งบัญชีบุคคลต่อบุคคลล้างผลาญกันปีปนคนต่อคนมาแลกกัน
สวัสดีครับ ผมบอยปืนจีนครับวันนี้เราเรามาพร้อมกับเจ้าตัว low cost บี บี gun จาก DoubleBell รุ่นหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว จี สามสิบหก ซี นะครับ แพ็กเกจอย่างที่เห็นโอเคไหม บอกก่อนเลยว่า มีคนถามผมหลายครั้งบังเอิญใน Facebook เนี่ยผมไม่สามารถพูดราคาได้เต็มๆ เพราะว่าถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวคลิปปลิว เดี๋ยวรีวิวผมโดนลบนะครับ ราคาเอาเอากะกะเกณฑ์แล้วกัน ราคาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาท โอเคไหม ถามว่ามันเป็น low cost บี บี gun ยังไง อย่าลืมนะครับ ตอนเนี้ยราคามันไปถึงไหนแล้ว ค่าเงินบาทเราไปถึงไหนแล้ว คำนวณมาตกอยู่ที่ สี่พัน กว่าบาทเนี่ย ถือว่าอยู่ในกลุ่ม low cost นะครับ เป็นตัวที่ราคาค่อนข้างถูก มาดูกันชิ้นงานกันครับ เปิดกล่องมาเจออะไรบ้างกับเจ้าตัว DoubleBell จี สามสิบหก ซี ระบบไฟฟ้านะครับ เปิดมาก็จะเจอปืน magazine นะครับ แบตกันที่ชาร์จต้องไปหาเพิ่มนะครับ แล้วคู่มือไม่มี แต่ไม่เป็นไร ในเมื่อไม่มีคู่มือมาดูนี่ เดี๋ยวจะสอนให้นะครับ มาดูกัน ชิ้นงานเป็นยังไงบ้าง ถามว่าเป็น low cost low cost ยังไง อย่างที่เคยบอกครับ body พลาสติก ซึ่งจริงๆตัว จี สามสิบหก ซี body เขาก็เป็นพลาสติกอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้แทบจะไม่ได้ แทบจะเรียกว่าไม่ได้ลด cost อะไรเพิ่มเลยครับ เพราะว่าตัวมันส่วนใหญ่เป็นพลาสติกอยู่แล้ว แต่อย่านึกว่าเบานะ เจ้าตัวนี้ หนัก สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ gearbox เป็น gearbox เวอร์ชันสามนะครับ สามารถเอาสปริงออกตูดได้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะรีวิววิธีเอาสปริงออกตูดให้ดูนะครับ กับไอ้เจ้าตัวเนี้ยฟันลูกสูบเหล็ก บูทลูกปืน นะ ที่เขาลด cost ไปจุดหนึ่งคือสายไฟเป็นสายไฟสายไฟทองแดงธรรมดานะครับ ไม่ใช่สายไฟเงินนะครับ ไอตัวสายไฟเงินมันจะแพงขึ้นมาอีกนะครับ ถามว่าโอเคไหมก็โอเคอยู่ในเกณฑ์ดีนะฮะ ชุด hop ก็เป็นชุด hop พลาสติกนะครับ แต่ว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้ครับ กับเจ้าตัวราคาขนาดนี้ ถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับมือใหม่น่าเล่นนะครับ magazine เป็นแม็กโมให้เป็นแม็กโมมานะครับ บรรจุสี่ร้อยห้าสิบนัด ถามว่าโอเคไหม ก็ต่อต่อเกมก็ใช้ได้นะครับ หาแบบดีๆหน่อยให้มันนะครับ มา มาดูกัน ชิ้นงานเป็นยังไงบ้างอ่าถามว่าเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยใช่ไหม ไม่นะครับ อ่าโครงข้างในก็ยังเป็นโลหะอยู่ น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับ เจ้าตัวนี้ก็เนี่ยมีการเสริมด้านในเป็นโลหะนะครับ ไม่ใช่พลาสติกทั้งตัวนะครับ รางรางเป็นพลาสติก แต่ว่าไอ้ข้างในมันไม่ใช่พลาสติก ศูนย์หน้า ศูนย์หน้า ศูนย์หลัง อ่า ยังเป็นพลาสติกอยู่ ปากกระบอกปืน เห็นไหม ปากกระบอกปืนเป็นโลหะนะครับนะน้ำหนักค่อนข้างดีนะครับนะแล้วเจ้าตัวนี้จุดเด่นของเขาคือเขาสามารถพับได้โอเคป่ะนะครับพับได้เวลากางอ่าบางคนมือใหม่กางไม่เป็นไปงัดเลยนี่นะครับจับตรงนี้ ดึงขึ้นนิดนึงดึงขึ้นอย่างนี้นิดนึงนะดึงขึ้นปุ๊บมันจะมีนี่มันจะมีเขี้ยวตัวนี้อยู่ นะครับอ่าพอเวลาดันกลับไปปุ๊บมือเขี้ยวมันก็จะจับไอ้พันท้ายไว้เวลานั้นก็ง้างนิดนึงนะครับง้างแล้วก็กางออกนะครับโอเคไหมนะครับเวลาพับเวลาพับก็จะมีจุดตรงนี้นะครับมามาดูกันนะครับเจ้าตัวนี้แรงเท่าไหร่นะครับแกะกล่องมาเนี่ยวิ่งอยู่ที่สามร้อยหกสิบถึงสามร้อยแปดสิบฟุตต่อวินาทีโอเคไหมกำลังสวยนะครับจะออกไปยิงให้ก็ไม่ตาขวาตอนนี้ตาขวาผมมันยังไม่เห็นไงต้องรอผ่าเอาน้ำมันออกแล้วก็เปลี่ยนจออ่าเปลี่ยนเลนตานะครับมิถุนาปีหน้านะครับถึงถึงจะกลับมาเห็นเป็นปกติก็เลยยังยิงให้ดูไม่ได้นะครับมาดูกันเริ่มต้นแบตไม่มีไปหาแบตลิโพมานะครับอ่าแท่งเล็กนะครับมามาดูวิธีวิธีวิธีเอาใส่แบตแบตอยู่ตรงไหนแบตอยู่ข้างหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับมือใหม่ใครไม่รู้มาดูกันนะครับเริ่มต้นนะครับออกแรงนะครับบอกบางคน บางคนแรงไม่เยอะเมื่อผมพวกแรงเยอะมั้งกดตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมดูนี่ มันจะมีตรงนี้อยู่มันเป็นหมุดอยู่นะครับกด กดมานะครับกดปุ๊บนะครับกดปุ๊บนะครับถ้าไม่มีถ้าไม่มีแรงก็หา อะไรกดนิดนึงน็อตหรืออะไรก็ได้กดนะครับจากนั้นไอ้ตรงนี้จะเผยขึ้นนิดนึงใช้มือค่อยๆดึงออกมานะครับนะ บังเอิญ แรงเยอะโอเค บางคนบอกพี่บอยผมแกะไม่ออกก็กินข้าวเยอะออกแรงเยอะนะครับออกกำลังกายเยอะหน่อยนะครับจากนั้นพอดึงหมุดออกใช่ไหมปุ๊บเราก็เลื่อนเจ้าตัวนี้ออกด้านหน้าปุ๊บนะครับเลื่อนออกด้านหน้านะครับนี่นี่ผมใส่แบตไว้แล้วจากนั้นคุณหาแบตมาก้อนหนึ่งแบตที่โฟมอย่างเงี้ยอ่าโอเคไหมชาร์จมาให้เต็มนะครับนะจากนั้นก็เสียบเสียบสายปุ๊บคุณจัดสายให้เรียบร้อยนะฮะให้มันสวยงามนะครับจัดให้มันสวยงามก่อนนะครับแท่งประมาณนี้นะแล้วจากนั้นคุณก็ ใส่กลับเข้าไปนะครับนะ ตอนใส่ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับจัดสายให้สวยลองไม่งับสายนะครับนะมันจะได้ไม่งับนะครับนะ โอเคนะครับนี่นี่ผมครับค่อยๆใส่เข้าไป มันจะมันจะถูตรงนี้นิดนึงนะฮะอ่าปึ๊บนะครับสายมันเข้าร่องนะครับสายมันเข้าร่องเดี๋ยวนะ มองไม่ค่อยเห็นมันแสงไม่ค่อยสว่างตรงนี้นะครับนะโอเคใส่ปุ๊บแล้วก็ใส่หมุนเข้าไปนี่ยังยังไม่ต้องใส่เพราะเดี๋ยวต้องถอดออกนะครับโอเคพอใส่แบตปุ๊บนะครับจากนั้นวิธีใส่ลูกโอเคนะครับปลดแมกกาซีนปลดยังไงบีบปุ๊บ ดึงงี้อ่ะตอนใส่ใส่งี้อ่ะ โอเคไหมบีบปุ๊บดึงออกอย่างนี้นะครับวิธีใส่ลูกกระสุนนะครับนะเปิดฝาตรงนี้นะครับนะเปิดฝา ปุ๊บนะครับเห็นไหม มันจะฝาอย่างนี้ใส่ลูกต้องมีอย่างต่ำหนึ่งร้อยนัดในแมกกาซีนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันปั่นลานไม่ขึ้นจากนั้นพอปิดปุ๊บนะใส่ให้เยอะๆเลยให้เต็มแม็กก็ได้จากนั้นก็ปั่นขึ้นมานะครับปั่นปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอ้หันหันหันแม็กไปข้างหน้าปั่นขึ้นข้างหน้าอย่างนี้นะโอเคไหมหันแม็กโค้งไปข้างหน้าอย่างนี้นะแล้วก็ปั่น โอเคไหมจะลุกขึ้นมารอตรงนี้นะครับ แต่ไม่ใช่ลุกขึ้นมารอแล้วหยุดนะ คุณคุณต้องปั่นเข้าไปเยอะ คือลุกขึ้นมารอนี่คือเตรียมพร้อม แต่ว่ามันมันยังลานมันยังไม่ขัดให้ไง คุณต้องปั่นให้มันขัดลานไว้นะครับนะ เยอะๆ เต็มลานเนี่ยมันยิงได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นัดนะครับนะ โอเคเรื่อยอ่ะประมาณนี้ จากนั้นก็ใส่อ่า magazine เข้าไปที่ตัวปืนนะครับปึ๊บ แล้วก็ยิงปลด safe safe สองข้างด้วยโอเคไหม อันนี้ safe อันนี้เข้า safe อยู่ปลด safe ปึ๊บเห็นไหมนี่ safe เป็น semi อ่ะ full auto แต่เตือนนิดนึงนะครับ ถึงแม้ระบบเขาทำมาทำมาดียังไงก็ตามเนี่ย อย่าลาก full auto ยาวนะ คือผมเข้าใจว่าผมก็เคยทำรีวิวที่ทดสอบปืนให้โรงงาน แต่นั่นคือการทดสอบไง ในการใช้จริงอย่าไปลากยาวอย่างนั้น ยิงให้มันให้มันมีจังหวะหายใจบ้างนะครับ อย่างถ้าจะยิง full auto ใช่ไหมปึ๊บ อย่าพี่เพี้ยพี่เพี้ยอย่าทำงี้สิ่งที่สิ่งที่ไม่ควรทำเลย ห้ามห้ามนะครับ และจำนิดนึง เวลาที่แบตเต็มฟังเสียงนะแบตตอนนี้คือแบตเต็มๆนะเหนี่ยวไกปุ๊บ นะ มันมันจะเพี้ยทันทีเลย แต่ถ้าผมเตือนนิดนึงบอกมือใหม่ทุกคนเลยนะ ว่าอย่าพยายามเล่นตอนแบตใกล้หมดนะครับ ให้ฟังเสียงแบตเต็มคือเหนียวปุ๊บจะเพี้ยเลย ถ้าแบตมันเริ่มออกมันจะดังอืดเพี้ย อืดเพี้ย อย่าให้มันถึงอืดเพี้ยนะ ถ้ามันดังอืดเพี้ยเมื่อไหร่เนี่ย ในนัดสุดท้ายมันทำให้สูบคุณติด แล้วนั่นต้องมานั่งปลดสูบกันอ้วกเหมือนกันนะครับนะสำหรับคนที่ทำไม่เป็นจะปวดหัวเหมือนกันนะโอเค มาดูกันต่อ เจ้าตัวนี้จุดเด่นอย่างที่ผมบอกคือ มันเป็น low cost ก็จริง เหมาะกับมือใหม่จริงๆ แล้วก็ถ้าสปริงแรงไปอยากจะลดสปริงก็ได้เลยนะ นี่พับพับพันท้ายนี้มาพับกดเอามือกดปึ๊บนะครับ กด นะครับ พับ อยากจะแรงกว่านี้ก็ได้แต่แนะนำว่าคือคือต้องต้องควรจะเปลี่ยนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ torque หรือมอเตอร์ที่แรงบิดสูงกว่านี้ไอตูดฟ้ามาใส่นะ มันจะช่วยให้ทำให้ ขับสปริงแข็งได้นะครับ นี่พอลองพับตูดมาคุณเห็นอะไรไหมเห็นไหมตรงเนี้ยใช้ไขควงปากแบนก่อนนะครับ ไขมันออกมานะครับ เดี๋ยวขอเร่งก่อน แสงไม่ค่อยนานนะครับ ไขเจ้าตัวตูดออกมาครับนะ นะเดี๋ยวไขเอาให้ดู นะครับ นี่ มันจะทำให้คุณสามารถโมเองได้นะครับ คุณจะไปหาช่างก็ต่อเมื่อปืนคุณเสียจริง ๆ นะครับนะ ไม่ใช่แค่โมอะไรเงี้ยคุณต้องไปหาช่างไม่ต้องแล้วเดี๋ยวนี้นะครับ ระบบดีขึ้นเยอะนะ จีนถึงแม้จะเป็นตัวเกรด low cost เกรดสำหรับมือใหม่หรือเกรดคนที่จะเล่นจริง ๆ ก็ได้อย่างเงี้ยก็ใช้เล่นได้นะ คือด้วยราคาที่มันไม่แพงไงนะโอเค ขันน็อตเจ้าตัวนี้ออกมาก่อนนะหนึ่งตัวนะครับ จากนั้นนี่เห็นนี่ไหม มันจะมีรู รูน็อตบักแบนอันหนึ่งนะครับ คุณต้องเสียบ กดบิด อยู่นะ นิดหนึ่ง คือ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 บิดบิดให้มันตรงร่องเดี๋ยวแล้วแล้วมันจะเอาออกมาได้เดี๋ยวนะโอเคเพราะ เดี๋ยวมันเด้งใส่หน้า <laughs> เมื่อวานวันวันแรกผมมามันเด้งใส่หน้าผมเลยโอเคไหมนี่ปุ๊บคุณอยากแรงก็เปลี่ยนสปริงแรงอยากจะเบาก็ไปเปลี่ยนสปริงเบาใส่ได้นะครับแต่แนะนำว่าไอ้เปลี่ยนสปริงเบากว่านี้อ่าไม่ใช่ปัญหาหรอกอันนั้นอันนั้นใส่ได้เลยแต่ถ้าสปริงแข็งงั้นกว่านี้อ่ามอเตอร์คุณต้องรับรับมันได้นะสมมุติเราเอามาปุ๊บแล้วถอดเปลี่ยนสปริงนะเวลาใส่ก็ไม่มีอะไรก็นี่ก็เสียบใส่ เห็นไหมผมไม่ใช้อะไรเพิ่มนะผมแค่ใช้ไขควงแต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล็งก่อน <laughs> คือคือ มันเด้งใส่หน้าวันแรกนั่นแหละโอเคปึ๊บ กด เดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอึ๊บกด บิด ถ้ามันตรงร่องมันจะปึ๊กโอเคนี่ตรงร่องละ ตรงร่องอย่างนี้โอเคไหมโอเคเข้าร่องละฮะลองยิงดู อ่าเห็นไหมโอเคป่ะแล้วจากนั้นก็ไขกลับนะโอเคไหมเห็นไหมคลิปนี้คลิปนี้จริงๆจริงๆผมมองว่าเอ๊ะผมจะรีวิวอะไรดีวะคือผม คือผมไม่ได้ยิงให้ดูอ่ะ เพราะว่าตาผมมีปัญหาอยู่ก็คงคงให้ดูความสวยงามดูว่าปืนเขาออกอะไรมาบ้างนะประมาณนั้นไว้ก่อนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ทุกท่านนะครับจริงๆเนี่ย เราตอนแรกเราหวังว่าไอ้เจ้าตัว low cost บี บี gun อ่ะจะมาทันงาน ซี ดี ซี Airsoft Expo แต่ไม่ทันนะครับไม่ทันจริงๆก็เลยเออมาดูข้างหลังกันแล้วกันนะก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้นะแล้วก็ได้ได้เล่นของในราคาที่ไม่ไม่ไม่แพงจนเกินเอื้อมใช่ไหม เอ่อราคาราคาไอ้ตัว low cost อ่ะมันมีตั้งแต่ สามพัน กว่าบาทยัน สี่พัน นิดๆโอเคไหมอันนี้บอกราคาคร่าวๆนะคือคือพูดตรงๆก็ก็โดนเฟซแบน <laughs> ก็เลยอ่ะเอาอย่างนี้แล้วกันอยู่ประมาณนี้นะก็บอกเลยว่าเหมาะสำหรับมือใหม่ นะครับหรือใครที่ จะใช้เล่นสนามด้วยเหมาะกับเหมาะกับสนามที่ใช้ปืนเยอะๆไอ้พวกนี้ก็ใช้ได้เพราะว่าของข้างในไม่ได้ห่วยเพียงแต่ว่าวัสดุภายนอกมันเป็นพลาสติกก็จริงแต่ว่าเฮ้ยน้ำหนักมันก็ไม่น้อยนะ สองจุดแปด กิโลกรัมนี่พอๆปืนจริงเลยนะโอเคไหม คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ทุกท่านแล้วมีอะไรดีๆจะรีวิวให้ดูอีกขออภัยที่รีวิวช้าบางตัวรีวิวไม่ทันอย่าง พี เก้าสิบ พี เก้าสิบ นี่ <laughs> หมดหมดไปในพริบตาไม่ไม่ได้เอามาแค่ตัวสองตัวเอามาเป็นลังเกลี้ยงเลยแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอกแล้วว่าอย่ารอช้าสงสัยก็ inbox มานะพูดหน้าเฟซมากไม่ได้เดี๋ยวโดนคนแกล้งโอเคป่ะโอเคคลิปนี้แค่นี้เนาะแล้วเดี๋ยวค่อยรีวิวตัวอื่นต่อไอ้ตัวตัวอื่นแทบไม่มีอะไรตัว เอ็ม สี่ มันก็ตอนนั้นก็แทบจะดูออกแล้วว่ามันออกตูดได้ไม่ต้องนั่นเลยอะนะโอเคแล้วก็มีอะไรดีจะรีวิวให้ดูอีกนะโอเคนะสวัสดีครับ